สวัสดีนะครับผม วันนี้ กลับมาแล้วกับ Poppy Playtime ภาคที่หนึ่ง ซึ่งผมรอภาคสามเข้า Android อยู่ ก็ไม่มาสักที แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเข้าหรือเปล่า ก็เลยจะกลับมาย้อนมาเล่นภาคหนึ่งใหม่นะครับผม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ นี่
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
มาแล้วนะ โรงงานที่คุ้นเคยของเรานะครับผม เออทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม เราไม่ต้องไปก็ได้ เพราะเรารู้แล้วว่ารหัสคืออะไรนะ ตามนั้นเลยครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่เล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆแล้วอาจจะจบเกมนะครับ ย้อนวนวานสู่ภาคหนึ่งตามคลิปตามชุมชนของผมได้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เขียนแคปชั่นมาแล้วย้อนสู่ภาคหนึ่ง ก็ ขอ skip เลยแล้วกันนะ เพราะว่า เป็นวิดีโอที่โคตรจะนานเลยสำหรับผม ซึ่งขี้เกียจรอก็จะให้ทุกคน ผมก็จะ skip ให้ทุกคนได้ดูเลย จบแล้ว ข้อดีของคอมก็คือถ้ากด X อ่ะ มันจะ skip ให้ กดค้าง กด X ค้างไว้มันจะ skip ให้ ส่วนในมือถือถ้ากดอะไรเงี้ย มันไม่มีไง มันต้องดูให้จบ นั่นแหละ ที่ผมไม่ชอบ นี่ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้นะ เออ นี่ครับ คือตัวละครที่เราจะได้เจอนั่นก็คือ huggy wuggy ทำไมตัวเป็นเนี้ย แปดบิต ไม่ใช่ ดูนิ้วมือมัน แล้วก็เปิดเพลงได้ มาเล่นไม่เล่นไม่เล่นรีบไปรีบไป เสียงป๊อปป๊อปว่ะ อือจะลึบจิบ ตรงนี้ ดึงไม่สนใจใคร แล้วก็แล้วฮักกี้ก็จะหายไป อันนี้วาร์ปหายเลย มา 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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ก็จะมีมือ huggy wuggy ตรงนี้แล้วก็หุบเข้าไป เป็นแก ไม่กลัวหรอก คือเขาเขา แกของนาย จะถอยเสีย เก็บมาก่อน อีกสองอัน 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 อยู่ไหนวะ ไม่ได้เล่นนาน อาจจะหลงหลงลืมลืมๆไปหน่อย ใช่แล้วอยู่นี่ อาจจะหลงหลงลืมลืมไปหน่อยนะ ไม่ค่อยได้เล่น Poppy Playtime เลย แต่ก็ติดตามภาคสี่อยู่ ภาคสี่ก็รอรอดู เออภาคสามยังไม่ได้เล่นเลย ผมว่ายังไม่ได้เล่นภาคสามเลย คนอื่นเขาเล่นกันไปหมดแล้ว มันไม่เข้า Android อ่ะ ก็ไม่ได้เล่นหรอก ถ้ามันไม่เข้า Android ผมก็คงจะไม่ได้เล่นให้ทุกคนได้ดูนะ ถ้ามันไม่เข้า Android นะภาคสามอ่ะ ภาคสี่ก็ตัวใหม่อีก สิงโตยานาบี้ ใช่ไหม สิงโตใช่ไหม สิงโตหรือหมี สิงโตหรือหมี นั่นแหละ ตัวใหม่ มาแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ไอ้แกะดำมาหรือเปล่า แกะดำอ่ะ แกะดำ ได้มือสีแดงมาแล้วนะ จะไปแปะเลย เอา เตะเป็นลูกบอลเลยโอ้โห ไป มันต้องไหลไปไกลไหลไม่แค่นี้พอ เสื้อตรงนี้ก็ง่ายๆนะ โอ้เขา ไปผิด ไปผิดที่ ขอขออภัยครับไปผิดที่ไปผิดที่ ต้องให้มันอ้อมมานี่ หนึ่งปึ้ง ปึ้งสอง จ้ะ ตรงนี้ผมก็จะวิ่งยาว เพราะว่ามันจะเดินให้อยู่แล้ว มาตู เกมผีนี่ ตรงนี้แหละที่เราจะได้เจอกับ คนคนนั้น คนคนนั้นตัวสูงยาว มีสีน้ำเงินปากสีแดงฟันแหลมคม ผูกโบสีฟ้า มือกับเท้าสีเหลือง คนคนนั้นแหละที่เราจะได้เจอ ในมือถือทุกคนสามารถเดินตรงนี้ได้นะ ไม่ต้องไปเสียเวลาดึงไอ้นี่เลย ส่วนคอมก็น่าจะเดินไม่ได้เพราะผมลองเดินในคอมมาแล้วก็ไม่ได้ นะครับผม ตัวนี้จะกระดูกหัก โดดลงมาได้เลยไม่ตาย ตรงนั้นมีเทปอยู่ลืมบอก เตรียมกด อันนี้ก็จะเป็นการทำตุ๊กตาแล้วเสียงเกมดังดัง โอเค ได้ยินแล้วนะ What the hell do it bro แล้วก็ขอเร่งความเร็วเพราะมันตรงนี้มันทำนานมากเลยทำนานขี้เกียจรอ เร่งความเร็วให้ทุกคนได้ดูนะครับผม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว น้องแคทดี้ อ่ะเก็บตรงนี้ได้ด้วย โอ้หวัดดี มาทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วใช่ไหม เป เปเนเปเนเปเน เปเนเปเนมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า เกียร์ฮักกี้อ่ะฮักกี้อ่ะให้ให้ ให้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 จะจะจะ อ่ะนี่คือฉากที่สยองขวัญของภาคหนึ่งนะผม ดูเขาสิครับ เขาบิดหัวได้ด้วยนะครับ เขาบิดเขาสามารถเขามีความสามารถพิเศษในการบิดหัวตัวเอง การบิดหัวตัวเองแล้วก็ เอ่อ หักหลังตัวเองแล้วด้วยนะ โค้งมาซะขนาดนั้นน่ะ ตุ๊กตาบ้านไหนวะ ตุ๊กตาบ้านเราเอง Hug me Hug me please เรามาดูนางกัน นางจะวิ่งไปข้างบนนะ แต่เราวิ่งไปข้างบนไม่ได้เราติด นางของนาง ย่อขาซะเออ ถ้าเราเดินมาฝั่งนี้เราก็จะโดนมาฆ่า ถ้าเดินไปตรงนี้ก็จะตันนะประตู ก็ติด โอ้ชื่อ โอ้ my god เฮ้เฮ้ ทุกคนนี่คือฉากที่น่าสงสารที่สุด บายบาย เห็นแล้วเจ็บแทนเลย ดังเป๊กเลยอ่ะกระโหลกแตกเลยนะ เพื่อนกันชั่วโมงบอกเลย แล้วก็เพื่อน เก็บเทปมาสองอันละสีดำกับสีชมพูแต่ไม่ได้ใส่ไม่อยากฟัง หนวกหู อันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะได้เจอป๊อปปี้นะครับผม เจอดอกป๊อปปี้แล้ว ขัน เพลงเพราะมากเจ้าป๊อปปี้ เพราะ เปิด เราจะเห็นนางจางๆ
You opened my case.
คุณเปิดตู้ของฉัน แล้วเกมก็ตัดจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับ Poppy Playtime Chapter ที่หนึ่งของเรา เออ ใครที่เอ่อชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้ลง Bed Wars เร็วๆ นะ คลิปหน้า Bed Wars แน่นอน สัญญา ถ้าไม่ลงก็ เออ แต่ท่านผู้ชมจะทำอะไรผมก็แล้วแต่นะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ ก็แล้วกันรอภาคสามต่อไป